มีบ่ โอ้ย เอา มี หลุดบ่
โอ้ย บ่แม่นเอียนบ่เนาะ ว่านี่เนาะ คือปลาค่อใหญ่เนาะ
น้ำมันแง่นะครับ ปลามันสวบ ผมเลยขึ้นมาใส่อยู่เทิง ใหญ่บ่ อุ้ย ตายบ่ คือเคยเว้ย มื้อนี้นะครับ ก็ว่าสิไปใส่เบ็ดเหยื่อกะปูนะพี่น้องครับ แล้วก็ใส่เหยื่อกะปูสลับกับเหยื่อขี้ไก่เดือนนะ นี่เฮาก็ขุดมาได้พอประมาณแล้วนะครับ ไอ้เคียก็ว่าจะใส่เหยื่อกะปูนะครับ นี่ครับ หมายน้ำเกียงนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาไปรับชมตอนไปใส่เลยนะพี่น้อง พี่น้อง นี่เฮาก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับ ก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะทิดเนาะ ครับ บ่ค่อยหลายปานใดครับ น้องมึงครับ น้ำเกียงขึ้นหลายแฮงนะครับ พี่น้อง ผมก็จะว่าจะไล่ไปแถวนี้เลยครับ ผมย่านน้ำมันขึ้นแฮงนะครับ เพิ่นว่ามันขึ้นประมาณ 6 เซนถึง 10 เซนนะครับ เหยื่อที่ผมใส่ก็เป็นเหยื่อปูนานะ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะคือบ่นะครับ แต่ว่าเบ็ดชุดนี้ผมเฮ็ดยาวนะครับ 135 เซนนะครับ ใส่น้ำเกียงก็จะได้เปรียบแหน่จักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดหลังนี่ ปลานี่หยังมาเนี่ย คือกินจมเนี่ยนี่วะ
จักสิอยู่หรือบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ เพื่อมันแตกสวดไป
อยู่ อยู่พี่น้อง
อุ้ย ปลาตอง อุ้ย ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย
โอ้ย ทิด
ปลาตองกายหลุดซ้ำ
โลอยู่เด้เมื่อกี้นี่
โอ้ย
อุ้ย ตัวแบบใหญ่เอา
เอาคาบแบบใดวะ
โลได้ทิดเมื่อกี้นี่
โอ้ย
ยังบ่ได้ดึงหยังเนาะ ใหญ่บ่
พอจางๆ นี่
โอ้ย ลักสองตัวโลเนาะ
โอ้ย
โลบ่จัก บ่ถึงโลดอกเนาะ
เอา แนวใดวะ
โอ้ยเนาะ อู้ ตัวบักใหญ่เว้ย
คาบอยู่จังได๋ อุ้ย
เสียดาย โอ้ เสียดาย อุ้ย หลังนั้นหมู่ครับพี่น้อง น้ำมันขึ้นมานำตีนน้ำเกียงนะครับนี่ จังสีนะครับ
โอ้ย บ่แม่นเอียนบ่เนาะ ว่านี่เนาะ คือปลาค่อใหญ่เนาะ บ่เตียง
เอ้ย
บ่เตียงเด้อพี่น้อง
อุ้ย เยี่ยมเลยละเขาว่านี่ทิด
เดี๋ยวไล่
โอ้ย <laughs> ไม่ใช่เหยื่ออันนี้นะครับ เหยื่อหลุดบ่ โอ้ย กินจนกวงเนาะ ไล่สายมันอาทิตย์
บ่ถือ
บ่ถือหลุดตัวก็จะปานนั้น
บ่เห็น
เอ้ย โอ้ย หลุดอีหลีล่ะบ่
คือมันอยู่ที่โอ้นะ
นี่บ่
มันคือจัง
โอ้ย บ่ อีนั่นเนี่ย
โอ้ย ตัวมัน นี่เอียน
โอ้ย เอียนอีหลี ประมาณเดี๋ยวถือคุถืออันนี้ให้
<laughs>
โอ้ย พี่น้องครับ น้ำมันแง่นะครับ ปลามันสวบ ผมเลยขึ้นมาใส่อยู่เทิง ใหญ่บ่ อุ้ย ตายบ่ เออ เคยเว้ย โอ้ย มาตรฐานเถอะ
ยันอยู่พี่
เอ้ย บัดได้แท้เนาะ บางเนี่ยสิกินเนาะ กินอยู่จังซี่ อุ้ย ตัวบักใหญ่เนาะทิดเนาะ โอ้ 3 ตัวโลบ่ทิดรุ่นนี้ ฮะ
โอ้ย
<laughs> คนเฉียบ โอ้ ตัวใหญ่แฮงไอ้เขียวว่ะ ใหญ่บ่ทิด
โอ้ย ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว
ครับพี่น้อง นี่นำตีนนำแก่งมันตั้งหลายแนวนี่นะครับ แต่ส่วนมากมาบ่ทัน บักปืดๆ เข้าหลายเนาะ เอาออกให้ได้เด้อ ไอ้เขียวกำลังปลดนะครับ
อุ้ย แข็งเลย
นี่ครับ
แข็ง
ครับ ผมใส่มัน แต่เอาง่ายๆ พี่น้อง คืออยู่ข้างๆ กันแท้เนี่ยมันหกนะครับ พี่น้อง ผมก็เลยย่างใส่นะครับ เห็นปลามันสวบนะครับ ผมก็บ่คิดว่ามันสิกินนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อุ้ย อ่ะ ใส่มึง จับให้พี่น้องมึงเนี่ย อู้ บักใหญ่เลย พี่น้องครับ หมานครับ โอ้ย แน่นอนเนาะเวทเนาะ นี่ครับ เหยื่อที่ใส่นะครับ ก็เป็นเหยื่อปูนานะครับ สลับขี้ไก่เดือนนะครับ สลับหลังกันไปนะครับ พี่น้อง ไม่ทิดบ่แม่นสิได้เอาเบ็ดมาใส่อีกบ่
โอ้โห มาใส่เอาเหยื่อนำนี่เนาะ
เนาะ
ใส่ไปเดือนนี่
โอ้ มันขึ้นมา มันเต้นขึ้นมานำน้ำแก่งนะครับ พี่น้อง ว่าจะกินมากินอยู่โคกเนาะ ไอ้เหี้ย จับก่อนนะครับ โอ้ย กินจนหมูบเนาะ บ่ล่าบ่ยังบ่
บ่ล่าดอก
ถือว่ามาตรฐานอยู่ เบ็ดตาฉลามดำนะ เอ้ย โทษครับ ตัวนี้เป็นเบ็ดตาฉลามแดงเบอร์ 14 ครับ พี่น้อง นะครับ ไปพี่น้อง ลุยต่อครับ ผมกะใส่เหยื่อกะปูนะครับ พี่น้อง ย่างสลับใส่เหยื่อ
โอ้ย มีแต่น้ำ
ขี้ไก่เดือนนำนะครับ นี่ครับ สลับคั่นไปนะครับ พี่น้อง ดูได้เขี่ยร่อนนี่ละไอ้
เอามัน
น้ำแก่งมันตั้งเป็นแนวนี้ไอ้ ครับ ใส่ขี้ไก่เดือนนะครับ ครับ สลับหลังกันไปเลยนะครับ พี่น้อง ส่วนผมก็ใส่เหยื่อกะปูนะครับ นี่ใส่จังซี่ครับ ว่ามีอาการครับหลังนี้ เหยื่อกะปูนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ มีอาการอยู่
เอา มีปลาบ่หลาย เอา ให้อ้ายเพิ่นลงไปมึงนะครับ
ลงเบิ่ง
นี่บ่ทิด มีบ่ โอ้ย เอา มี หลุดบ่
มีอยู่แต่ว่าตัวน้อย
โอ้ ตัวบ่ใหญ่เนาะ พอได้ป่นอยู่เนาะ
อันตัวน้อยพี่น้อง โอ้ย แล้วตัวบ่ใหญ่
มาดึงเบ็ดมา ถืกแล้วครับบัดนี้ <laughs> เพิ่งยามไม่ 10 หลังนะครับ เหยื่อกะปูนะครับ กิน ผมก็ใส่ คิดว่าน่าจะใส่หว่าง 100 นะครับ หว่าง 100 โอ้ย ห้อยไปพัดผมจะหลุด
มันแล้ว
นี่ครับ เบ็ดกามาครับ นี่ พอได้กินครับ ย่างเลาะใส่น้ำตีนน้ำแกงครับพี่น้อง ก็กะว่าจะยามอยู่สามรอบนะครับ รอบที่สองก็จะกู้เลยนะครับ ทิด ทิดมามึงทิด <laughs> พี่น้องนี่ ตัวหลังนี่เป็นเหยื่อกะปูนะครับ ใส่สลับกัน หมูบอึบเลือบเลย อุ้ย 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 เฮ้ย เอา ทิด เอา
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ย งามบ่ทิด
เอ้
ใส่ 2 ตัวโลครับ ใส่นี่บ่ต้องห่วง อุ้ย คืออ้วนดีแท้วะ เนาะ
เดี๋ยวแกะไว้ก่อน เดี๋ยวอันตราย
ห้อยกบเด้อ อยู่ข้างในนะ เอาเข้าไป
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ตัวแบบนี้เลย
กำลังงาม
หวานเจี๊ยบ เอามัด มัด มัดเข้านี่ นี่ <laughs> หลุด ครับ เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวพอได้กินได้อยากแล้วครับ พี่น้องใส่ไปนะครับ ผมยามสามรอบนะครับ ผมบ่เอาฮอดเช้านะครับ ครับ ตัวนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาใส่เบ็ดแล้วก็จะเฝ้านะครับ พี่น้อง บ่เฝ้าดิ ย่านบ่ได้กินแน่นอนครับ ยามกลางคืนนี่ หลังจากยามมาได้สักพักนะครับ พี่น้อง 10 หลัง อ้ายเพิ่นว่าปลากินเบ็ด เมื่อกี้เขาก็เกือบย่างกายเด้ ปลายังทิด อุ้ย ปลาดุกทิด แม่นบ่
เออ ปลาดุก ปลาดุก แม่นอยู่ ปลาดุก
อุ้ย ตัวงามบ่ อุ้ย ดุกนา ดึงขึ้นมาโลดนั่น โอ้ย ดุกนา
ดุกนา แต่ว่าตัวน้อย ปลาดุกคันซิ่ง
ดุกปีนี้เนาะ
ปลาดุกคันซิ่งปีนี้
โอ้ย กิน โอ้ย กินเขาเลิกความ
เออ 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 น้ำไม่ใช่ลาบ
กี้นี่ผมเห็นปลาค่อใหญ่แล่นลงไปนะครับพี่น้อง แต่เบ็ดผมนี่เกือบหักพี่น้อง นี่ ตัวนี้ใส่
ก็สิเป็นจังไดเด้อ ยังบ่ทันฮู้
ตัวนี้ใส่เหยื่อขี้ไก่เดือนนะครับ
มาชนกันกับเบ็ดเบอร์เหยื่อขี้ไก่เดือน
อุ้ย กินจนหักบ่ทิดนี่ ยังทิด
เดี๋ยวเด้อ ยังบ่ฮู้ว่ามันอยู่หรือบ่อยู่
มีบ่ทิด พี่กะปูพี่
บ่เห็น
นี่บ่
บ่
เจ้าดึงสายเห็นปากมันบ่
บ่อยู่
เดี๋ยว เจ้าดึงนำสายมันไปนั่นทิด
เออ บ่อยู่
โอ้ย หลุดเนาะทิดเนาะ นี่บ่ หลุดบ่ โอ้ย ปลาค่อใหญ่เนาะทิดเนาะ
ก็มึงขึ้นกะปู ตัวกะปูมันกิน
หลุดเนาะทิดเนาะ
อัดกับ